สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำ ตะโก้สาคูข้าวโพดดอกอัญชันค่ะ ค่ะก็จะมี สาคูเม็ดเล็กนะคะสีขาว น้ำดอกอัญชันค่ะ น้ำดอกอัญชันนี่คือดอกอัญชันแห้งนะคะนำไปต้มกับน้ำแล้วก็กรอง เอาแต่น้ำเขานะคะ วางพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายเกลือป่น ใบเตยข้าวโพดดิบ นี่คือส่วนตัวตะโก้นะคะ ส่วนหน้ากะทิก็จะมีกะทิมีเกลือป่น แป้งถั่วเขียวใส่เพื่อให้หน้าตะโก้เงานะคะแป้งข้าวเจ้าค่ะน้ำตาลค่ะลงมือทำเลยค่ะจากนั้นตั้งน้ำให้เดือดค่ะเราจะต้มดอกอัญชันนะคะ ต้มจนกว่าสีเขาจะออกมาเยอะๆนะคะ ประมาณสัก2 นาที3 นาทีนะคะ หลังจากที่เราต้มมา3 นาทีนะคะ ก็ออกดีแล้วนะสีเขาก็ออกมาดีแล้วจากนั้นเราก็จะกรองค่ะ จากนั้นวางพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะจากนั้นเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะจากนั้นใส่ เม็ดสาคูลงไปเลยค่ะ ค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะไม่หยุดมือค่ะ คนไปจนกว่าสาคูเราจะสุกนะคะ ค่ะเรากวนมา10 นาทีนะคะเม็ดสาคูเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะเนี่ยเป็นขาวๆข้างในยังเป็นขาวๆอยู่นะแต่ข้างนอกนี่เขาใสแล้วนะนี่ก็คือใช้ได้แล้วค่ะค่ะจากนั้นจะใส่ น้ำดอกอัญชันลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะ แล้วก็ กวนไปค่ะ สีเข้มมากเข้มน้อยแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เราก็จะกวนไป ค่อยๆเติม เดี๋ยวเขาจะเข้มไปนะ ใส่ทีละน้อย ถ้าได้สีที่เราต้องการแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ คนให้เข้ากัน ค่ะหลังจากที่ได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เกลือป่น คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ข้าวโพดดิบลงไปเลยค่ะ คนให้ข้าวโพดสุกค่ะ ค่ะ ข้าวโพดเราก็สุกดีแล้วนะคะ เม็ดสาคูเราก็ออกสีครามค่ะ ผสมกับเม็ดข้าวโพดแล้วก็จะออกมาสีเหลืองกับสีครามสวยดีค่ะ ค่ะ จากนั้นไปตักใส่ถ้วยค่ะ ค่ะ ตักให้ได้ข้าวโพดแล้วก็เม็ดสาคูนะคะ ตักให้ได้ครึ่งถ้วยค่ะ ประมาณนี้นะ เพราะเหลือพื้นที่เอาไว้ใส่กะทิด้วยค่ะ ตักสาคูแล้วก็ข้าวโพด พอเขาเย็นแล้วเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เขาจะไม่เหลวแบบนี้นะ ค่ะ ถ้วยนี่คือ4ออนนะคะ ได้17ถ้วยนะคะ ขนาดถ้วย4ออนฝาเรียบค่ะ ค่ะ จากนั้นจะทำน้ำกะทิค่ะ ค่ะ เราจะทำน้ำกะทิแล้วนะคะ นี่คือกะทิค่ะ แป้งถั่วเขียวค่ะ ยังไม่ต้องเปิดเตานะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย คนทุกอย่างให้ละลายก่อนค่ะ ให้แป้งละลายน้ำตาลละลายก่อนนะ ยังไม่ต้องเปิดเตานะคะ ค่ะ หลังจากแป้งละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเปิดไฟอ่อนค่ะ กวนไปจนกว่าจะข้นนะคะ จนกว่าจะขึ้นเงานะคะ จนกว่าจะขึ้นเป็นริ้วๆตะกร้อนะคะ คนไม่หยุดมือค่ะ ค่ะ พอเขาข้นแบบนี้นะคะ ให้เราหยุดเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ จากนั้นนำไปหยอดใส่หน้าตะโก้ได้เลย หยอดตอนที่เขายังร้อนๆอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราตักราดหน้าตะโก้เลยค่ะ รีบตักนะคะ ตอนที่เขายังร้อนอยู่นะหน้ากะทิเราก็เนียนแบบนี้นะคะ เงาเงาแบบนี้นะ ส่วนตะโก้ก็จะเป็นสีครามนะคะ สีครามแล้วก็มีข้าวโพดสีเหลืองนะคะ สวยค่ะ ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วางพักให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ จากนั้นวางข้าวโพดนึ่งค่ะ วางบนหน้านะคะ ค่ะตะโก้สาคูข้าวโพดดอกอัญชันก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ